สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์เด้อค่ะ มื้อนี้มาดามเมืองโพธิ์อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เลยค่ะ บ้านขาไก่เด้อค่ะพี่น้อง บ้านขาไก่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลนาโพธิ์ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะคะ หมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ทีเดียวค่ะ มีโครงการเยอะนะคะ ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ถนนหนทางเขาก็สะดวกสบายนะคะ หมู่บ้านแห่งนี้มาดามเมืองโพธิ์ไม่ได้ไปนานแล้วนะคะ เคยมีอดีตอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือว่าเป็นอดีตรักของผู้บ่าวเนาะ สมัยก่อนผู้บ่าวมาดามเมืองโพธิ์ก็อยู่แถวนี้นะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพิ่นอะไปอยู่ไสเนาะค่ะ หรือว่าอยู่ในหมู่บ้านนี้ก็บ่จักเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ติดต่อกันนานมากแล้วนะคะ เขาคงจะอยู่ดีมีสุขเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้เขามีความสุขต่อไปเนาะค่ะเนาะ อย่างน้อยก็เนาะ คนเฮาฮู้จักกัน เก็บความทรงจำดีๆ ไว้ให้กันและกันเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เห็นหน้าตา ได้ข่าวเขาก็ยังดีใจนะคะ บางครั้งค่ะ 30 ปีที่จากลาพะนะ โอ้ยเนาะ บ่ละค่ะ เป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะ ถ้าเห็นก็สวัสดีทักทายกันเนาะค่ะ วาสนาต่อกัน คนเฮาเกิดมาชาตินี้ค่ะ มีพบและก็มีพรากมีจากเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยค่ะ โอ้ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ส้มตำมื้อนี้ก็ปิดค่ะมื้อนี้ เข้าซอยนี้ก่อนดีกว่าเนาะค่ะ ปาดซอย ไปไสเนาะผู้คนค่ะ ซอยเล็กซอยใหญ่ ค่อยก็ไปนะคะพี่น้อง ก็ตามที่เห็นเนาะค่ะ ผู้คนก็เงียบนะคะ เขาอาจจะไปไฮ่ไปนานะคะ บางท่านก็คือปล่อยเฮือนปล่อยซานเอาไว้ แล้วก็บ่มีผู้คนอยู่ค่ะ เพิ่นอาจสิไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ กรุงไทยเนาะค่ะเนาะ มาดามก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ไปตามหมู่บ้านต่างๆ นะคะ เพื่อให้เห็นว่าบ้านเมืองหรือชนบทบ้านเฮาเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเด้อค่ะ ซอยไปไสเนาะบาดนี้ข้อย โอ้ ผู้คน อย่างที่เห็นนะคะ ผู้คนก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะค่ะ ซอยไปทางใดเนาะบาดนี้บ่ได้ไปโดนนะคือเฮาก็หลงทางคือกันเด้ค่ะว่าซอยนี้ไปไสน้อทางนี้ไปไสน้อนะคะเนาะ ป๊าดก็จำบ่ได้ค่ะจนจำบ่ได้แล้วเนาะค่ะก็บ่ได้ไปมา ก็เกือบ30ปีพู้นน่ะ แต่สมัยอันมาดามเมืองโพธิ์ยังเรียนอยู่ตอนมัธยมนะคะเนี่ย ก็บ่ได้มาอีกเลยนะคะแล้วก็ แยกย้ายไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะค่ะ เป็นจั่งใดเด้หมู่บ้านนี้เนาะค่ะนี่ก็บ่มีคนอยู่เนาะค่ะเนาะไปไสเด้เพิ่นเนาะค่ะ ก็ตามที่เห็นโอ้ยเนาะ บ้านหลังนี้ค่ะโอ้เนาะ โอ้เนาะค่ะ คิดฮอดบ้านบ่น้อคนที่อยู่ไกลบ้านห่างบ้านห่างเมืองเฮา เบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อคลิปมาดามเมืองโพธิ์เป็นสื่อกลางที่นำเสนอให้เห็นนะคะ ผู้ใดที่คิดฮอดบ้านก็มาเบิ่งคลิปมาดามเมืองโพธิ์ได้เด้อไทยกุสุมานจ้า ถ้าเจอผู้คนมาดามก็สิแวะสนทนาอยู่ค่ะแต่ถ้าบ่เจอก็ขับรถไปเรื่อยๆเนาะค่ะ บ่ว่ากันเนาะค่ะ ใจบ่สู้นี่มาบ่ได้เด้อนี่ขับรถตะล่อนตะล่อนไปหมดมื้อมาดามเมืองโพธิ์ค่ะ เข้าซอยก่อนนี่เป็นถนนทางดำเนาะค่ะ ทางผ่านเนาะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ มาดามเมืองโพธิ์ก็ได้ ไปทางใดเนาะไปทางใดเนาะคิดอยู่ ว่าสิไปซ้ายหรือขวาเนาะค่ะ <laughs> มีคนผ่านหนึ่งคนนะคะ เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ขับไปเรื่อยเปื่อยค่ะพี่น้องคะ เข้าซอยนั้นออกซอยนี้ตามประสาเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นร้านค้านะคะบ่ได้จอดเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นวัดบ้านค้าไก่นะคะ วัดทรงสวยงามทีเดียวค่ะนี่ กำแพงนี่เฮ็ดจากหินแห่นะคะหรือว่าหินอีหยังเขาเอิ้นหยังหินหยังเนาะ ขออภัยเด้อค่ะจำชื่อบ่ได้อีหลีเนาะค่ะบางเทื่อก็ได้ชื่ออันหินนะคะ สวยงามเด้อค่ะเดี๋ยวเมื่อใดมีโอกาสก็สิเข้ามาอยู่เด้อค่ะมาเฮ็ดบุญเนาะแต่มานี่คือ มานานแล้วนะคะ ขับไปตาม ถนนเส้นหลักนี่ก่อนนะคะ โอ้ยอยู่ทางใดเด้น้ออ้ายอยู่ทางใดเด้ผู้บ่าวเก่าข่อยแหม แค่อยากรู้ข่าวเนาะค่ะ <laughs> มาดามเมืองโพก็ได้ คนในอดีตใช่ไหมคะแม่นบ่ สมัยเด็กน้อยค่ะพี่น้อง เอ๊ะหรือว่าเพิ่นจะอยู่แถวซอยนี้น้อเนาะเพิ่นน่ะยังสิถามหาเขาอยู่เนาะ ป๊าโธ่ ก็แตกต่างจากสมัยก่อนหลายเติบอยู่นะคะที่มาดามไปแต่สมัยก่อนพู้นเนาะ เข้าซอยนี้ก่อนเนาะค่ะ สังเกตแต่ละบ้านคือว่าบ่ค่อยมีผู้คนนะคะ อาจจะไปไร่ไปนาเนาะค่ะเนาะตอนแลง บ่ก็ไปนอนนาเลยหลังอัน หลังบ้านนี่คือว่าถ้าเกิดเป็นหน้านานาดำนาจั่งซี้เนาะ ก็สิไปนอนนาเลยก็มีค่ะบัดนี้บางครอบครัวนะคะ บ้านหลังนี้ทรงโบราณค่ะแต่ว่าเรือนเพิ่นก็เอียงเล็กน้อยแล้วนะคะแต่ว่ามีคนอยู่อยู่เด้อค่ะเด้อเพิ่นนอนอู่อยู่ค่ะเนี่ย ป๊าดเนาะป๊าดธรรมชาติรื่นรมย์ค่ะ นี่ล่ะชนบทบ้านเราค่ะ ขับไปซอยนี้ซอยนั้นเรื่อยๆนะคะ ปิดบ้านไว้ค่ะนี่ก็ได้ ทางนี้ก็สิเป็นทางแบบ เปลี่ยวๆจักหน่อยเนาะค่ะทางนี้เนาะท้ายๆหมู่บ้านก็ว่าได้นะคะเนาะ ว้าว เฮ็ดหยังเด้เนาะเห็นอยู่ค่ะ สำบายดีมีสุขเนาะค่ะทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นประตูหลังวัดนะคะนะ ท้ายๆหมู่บ้านค่ะ ขับไปตรงซอยนี่โอ้ยเจอซอยตันบ่น้อค่ะ โอ้ยหวังว่าสิบ่ตันเด้อค่ะเด้อถ้าตันได้ตีกลับมาดามเมืองโพน่ะ หลายครั้งหลายคราวเด้อนะขับรถไปลางเทื่อคือว่าเป็นซอยตันเนาะค่ะ บ่ตันเด้อค่ะไปได้ค่ะไปได้นะคะชิวๆค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้ป้ายโครงการหลายด้วยค่ะตามที่มาดามเมืองโพเห็นน่ะ โครงการนั้นโครงการนี้หลายๆโครงการนะคะ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะเนี่ย บ่ได้มานานแล้วก็ แต่ก็ยังคลับคล้ายคลับคลาอยู่เนาะค่ะออกมาถนนเส้นนอกแล้วเด้อค่ะบาดนี้ แต่ก่อนที่มาดามไปแรกๆแต่ก่อนพุ่นเด้อค่ะสมัยก่อนก็สิเป็นดินแดงทั้งหมดเลยนะคะหัวแดงเบิดเวลาเราไปไสค่ะ แต่ว่าถีบจักรยานนะคะบ่ได้มีมอเตอร์ไซค์คือสมัยนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางออก ทางหนึ่งไปสู่หมู่บ้านโคกม่วงนะคะฝั่งนี้นะคะ ถ้าจำบ่ผิดเด้อค่ะเด้อ ถนนหนทางก็คือสะดวกสบายนะคะที่นี่นะคะ ทุ่งนาป่าเขียวเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาดามเมืองโพขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะติชมกันได้นะคะเพื่อเป็น หนทางในการปรับปรุงแก้ไขนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ